สวัสดีครับพวกผมเซต้าวันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเลกที่สองครับของลิเวอร์พูลเจอสเปอร์นะครับผมนัดที่แล้วผมเล่นเป็นสเปอร์ไปดูได้เลยครับผมเอาละผมก็จะเล่นเลยเนาะเริ่มเลย การแข่งขัน Barclay Premier League นะครับผมนัดอาทิตย์ที่สี่แล้วเนาะ เออไม่ใช่ครับสามครับผมลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ที่แอนฟิลด์นะครับผม หิมะตกเลย <laughs> สงสัยเพราะใกล้คริสต์มาสมาร์ตินไทเลอร์และสมิธบรรยายในสนามผมเจต้าโอวันบรรยายนอกสนามนะครับผม เช่นเคยครับเพื่อความบันเทิงไข่ทอดสองถุง ทำไมบัก อ๋อครับโรเบโต เฟอร์มิโนกับคริสตองเอริกเซนครับผมเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองครับผม นี่ครับโรเบโต เฟอร์มิโนครับผม กองกลางครับ ที่ถูกจับมาเป็นหน้าโซนนี่ก็คือคริสตองเอริกเซน มาคนละที่นะครับผมเอริกเซนเป็นคนนอร์เวย์อาส่วนลิเวอร์พูลส่งชิมงมิโนเล่นันเจคลายราวันมาติปโมเรโนลาลาน่าเฮนเดอร์สันไวนาดัมมาเน่เฟอร์มิโนและคูตินโญ่นะครับผมมาด้วยแผน สี่ สาม สาม นะครับผมลองมิสเตอร์ลิชโอลิกี้คาสเตวอร์ดมิลเนอร์ลอฟแลนด์และบ็อกดันนะครับผม ไม่มีคาริอุสที่บาดเจ็บนะครับผมแน่ๆ เข้าไปนะครับทอนซัสเบอร์ส่งฮุกโกยอริสคายวอลเกอร์ทอบี้อัลโดวาโรจามคองเยนนันนี่โรสเอริกไดเออร์วิกเตอร์วันยามาและลิกลาเมล่าคริสตันเอลิเซนเดเลียลีและแฮร์รี่เคนครับผมมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง ตัวสำรองมีแจนเช่นแชลลี่ซอนโอโนมาเดวิสทรีเปียและวอร์ม นี่ครับเจ้าหนูจี๊ดครับฟิลิปเปคูตินโญ่ นักเตะทั้งสองคนครับผมทั้งสองทีมเดินเข้าสนามแล้ว นี่ผมแฮร์รี่เคนครับ นัดที่แล้วยิงไปเยอะนะ โซดินโญ่ก็ยิงเหมือนกันครับ Liverpool จานวันนี้ครับผมเป่ามาเยอะครับผมมาร์คแลตเทนเบิร์ก หน้าไม่เหมือนหรือเปล่าเหมือนนะ มาครับเริ่มเกมสเปอร์เคลียร์ก่อนที่แอนฟิลด์ หิมะตกทั้งสองเกมเลยนะเนี่ยสงสัยเตะใกล้กัน บอลมาครับผมเดเลียลี ส่งมาคายวอลเกอร์ ใคร ส่งมาอาลี อาลี อาลียังได้บอลอยู่เอริกเซนอ้าวติดมาแน่ครับผม วายดาวดัม บอลมาเฟอร์มิโนโอ้โหช่องทะลุโล่งๆ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ต้องส่งและยิงเรียบร้อย Liverpool หนึ่งศูนย์เดียวเลยนะครับอดัมลาลาน่าครับผม นี่ครับโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับ Liverpool ครับอดัมลาลาน่าผู้นี้ดูครับบอลมาครับเฟอร์มิโนโล่งๆเลยครับจริงๆจะยิงก็ได้ครับแกส่งครับแล้วดูครับลาลาน่าถึงจะชนแต่ก็แข็งแรงมากจน ยิงได้ครับดูครับ นี่ครับผิดพลาดของโยริสอ้าว อ๋อใช่ครับผิดพลาดโยริสครับดูครับโอ้โหโยริสทำผิดพลาดเองครับ เรียบร้อย Liverpool นำหนึ่งศูนย์จากประตูของอดัมลาลาน่า อัลเดวาโร เฟอร์มิโน บอล ส่งมา มาเน่ บอลมาลาลาน่าเอาโหเขี่ยวไปได้ครับกำลังสเปอร์ยังเหนียวอยู่ เป็น Liverpool ได้ทุ่มนะครับ ทุ่มไกลมา คาราบัน บอลมา เฟอร์มิโน เฟอร์มิโน เรียบร้อยสองศูนย์ครับผม Liverpool ขึ้นนำเร็วเลยครับโอ้โหเฟอร์มิโน อือหือสองศูนย์เลยครับ Liverpool ครับดูครับตาลีเซ็งครับสเปอร์แทบไม่ได้บุกเลย นี่ครับมีมิโยเล่บอกโอ้สบายตายเลยดูครับลาลาน่ามาแล้วส่งสวยมากแล้วโอ้เฟอร์มิโน โล่งๆครับไม่มีใครประกบเรียบร้อยครับสองศูนย์ Liverpool ที่แอนฟิลด์ Liverpool นำอยู่สองศูนย์จากประตูของโรเบโตเฟอร์มิโนและของอดัมลาลาน่านะครับผม บอลมาตอนนี้สเปอร์เคลียร์ครับ เคน วอลเกอร์ week หน้าก็จะมีแมนยูไนเต็ด กับแมนซิตี้ก็เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแล้ว Liverpool เจอเกมหนักอีกแล้วเจอเลสเตอร์แชมป์เก่าบอลมาอยู่ที่เดเลียลีส่งบอลมาวิกเตอร์วันยาม่าโอ้โหเรียบร้อยครับผม วิกเตอร์วันยาม่าครับยิงตีเตอร์เข้ามาครับผมเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห เรียบร้อยครับผม วิกเตอร์วันยาม่า เรียบร้อยโอ้โห ดูครับจังหวะนี้วิกเตอร์ จี้มาแล้วส่งมาโอ้โหแล้วส่งกลับให้วิกเตอร์แล้วยิงเลยครับ มินโยเล่ครับลงเป็นตุงครับยิงเข้ากรอบห้าครั้งเข้าไปเป็นประตูห้าลูก ตอนนี้หกแล้วนะ ดูครับยิงครับและเข้าเลยง่ายง่ายๆ โอ้โหวันยาม่านี่ดีใจมากๆครับ อยู่เคนยานานๆที่จะหิมะตก คือเคนยาหิมะไม่ไม่ตกหรอก วิกเตอร์วันยาม่าครับยิงโอ้โหแต่ที่สิบสามแล้วเนี่ยนะครับผม ก็ปาเข้าไป โอ้โหแค่สิบสามทีนี้ก็ปาเข้าไปสามประตูแล้ว โอ้เป็นเกมที่ยิงกันเยอะอะไรอย่างนี้ รับประกันความมันได้เลยโอ้โหอ้าวมาเน่ครับยังเลี้ยงมาได้ ซาดิโอมาเน่ ซาดิโอมาเน่ออกเองครับ ยอริส เปิดไก่มา เคน ขึ้นมง มาได้นะครับแต่ติดคลาวานอ้าวติดอาลี บอลมาที่ไดเออร์ วอลเกอร์ ลาเมล่า บอลมา อาลี ลาเมล่า ลาเมล่าเปิดบอลมา อย่างได้ครับจิมงมิโยเล่ คว้างไก่มา คูตินโยโอ้โหคูตินโย ผ่านมาเฟอร์มิโน โอ้โหออกยังไม่ออกนะครับ บอลยังอยู่ที่คายวอลเกอร์ ลาเมล่า เคน ลาเมล่า ตรงกลางมีเดเลียครับ ลาเมล่ายิงเลยโอ้โหมินโยเล่เซฟ นานหายากครับ capture ไว้ เฮนเดอร์สันส่งมากัปตันทีมนะวันนี้เฟอร์มิโน เลนดานคางมาเน่อีกครั้ง มาเน่โอ้โห นี่ครับ มาเน่ มาเน่ เลี้ยงจี้เข้าไปไม่ดีผลนะครับ มาเน่จะเป็นทนทุ่งเมง คลาน แล้วนั้นน่ะ ส่งมา คลาน เหลี่ยโอ้โหศอกเลยครับหลอกอ้าวรวบอย่างนี้ฟาวครับ โอ้โห คลายโดนเอริกเซนรวบนะครับ ต้องมีภาพช้าให้ดูนะครับควรจะมีนะครับ ไม่มีนะตอนนี้ แต่ถ้าเห็นนิดนึงครับจะมีโดนรวบไป คลายจะเป็นคนเปิดมาเปิดบอลยาวมาวานาดุม ออกครับ วันยาม่าครับ <laughs> ดูครับ Liverpool ได้เตะมุมจะเด่นเปิดเข้ามา ขึ้นมุมไม่ดีอ้าวล้มวิกเตอร์แต่ว่าสเปอร์ยังได้สวน ไดเออร์ลาเมล่าอ้าวติดมาแน่ ว่าไง ยังได้ยังครับที่วอลเกอร์ ออกครับ จังหวะนี้เฮนเดอร์สัน ต่อ ลาเมล่า อาลี วันยาม่า ไดเออร์ เอริกเซน เอริกเซนมาไงครับเอริกเซน มันมาเปิดเข้ามาโมงเรียบร้อยครับสองสองโอ้โหแฮร์รี่เคนครับ เอาไปเอาใช่ครับแฮร์รี่เคนอีกแล้วครับโอ้โหแฮร์รี่เคนคูตินโญ่บอกโอ้ยอีกแล้วเหรอดูครับเอริกเซน งอนมา โอ้โห เปิดมาแล้วเคนโมงโอ้โหลงเป็นตรงยังไงก็รับไม่ได้ ดูครับ รับไว้ไม่ได้ครับ โอ้โหขึ้นมงยังไงก็ไม่ได้ครับ เคนครับตีเสมอเร็วเลยครับ สองสองครับแค่ครึ่งแรกเท่านั้นเองนะ แล้วยังเหลือเวลาอยู่ด้วยนะครับในครึ่งแรก มาเน่ อ้าว โดนรวบยังไงมาเน่ยังได้อยู่ที่คลายออกไปเองครับ บอลมาเอริกเซน ไดเออร์ เคน วันยามาอ้าวโดนคลายตัดบอลออกไปมาเน่ ลาลาน่า ส่งมา คลาย คลายเปิดบอลมามาโมงไม่โดนอ้าว แต่ว่าที่เหลือนี่พุ่งพรวดไปแล้ว กูตินโญ่กำลังไล่วิ่งไล่มามาลาเมล่านะครับ โอ้โห ขายวอลเกอร์ เอริกไดเออร์นะครับ ขายวอลเกอร์ ไดเออร์ บอลมา ไม่ผ่านนะครับเฟอร์มิโนแต่ว่ามาเน่ได้บอลและส่งขึ้นให้ โมเรโน่นะครับโอ้โห มาเน่ มาเน่ลบยังไงฟาวครับเรียกฟาวสำเร็จครับ อย่างนี้ยังไงครับโรส ยังปลอดภัยนะครับแดนนี่โรส ก็แต่เฟอร์มิโนจะยิงหรือจะเปิดครับ ยิงง่ายกว่านะครับ ยิงเลยครับติดกำแพงครับโอ้โหเฟอร์มิโน วันยาม่าสวนเข้ามา ขอเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกสามนาทีนะครับ วองเย็น อาลี โรส ลาเมล่า เคน ลาเมล่า บอลเข้ามา คาบันได้บอลอยู่นะครับ ออกเองครับ โอ้โห ทุ่มมาโรส ยังไม่หมดนะครับ บอลที่เอริกเซนยังไงตอนนี้ยิงเซฟครับลงเป็นตรงเซฟครับ เคลียร์ไปจบครึ่งแรกครับ ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอกับท็อตแนมอยู่หนึ่งสองสองนะครับผมต่อครึ่งหลังเลย ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะครับผม ส่งไกลมา ลิเวอร์พูลเคลียร์ในครึ่งหลัง โมเรโน่ครับ โมเรโน่โหขึ้นมา แทงมาเฟอร์มิโน ส่งขึ้นมายังไงต่อ ไม่ดีพอครับบอลอยู่ที่เอริกเซน บอลมาวอลเกอร์ บอลมา อาลี ลาเมล่าเปิดไกลมาโอ้โหอย่างนี้ครับลงเป็นตุงก็ยังรับได้ <laughs> บุกตลกเอาละครับบอลมาที่วอลเกอร์ เฟอร์มิโน่ครับ น่าจับตามองในครึ่งแรก มากๆเลย อาลี อ้าวแต่รถขามาอาโมเลยโอ้โห ลาเมล่าครับไหลใจจริงๆครับ จะเสียบเลยครับคือแบบน่าเกลียด บอลมาเฮนเดอร์สันส่งโอ้โห โอ้โหตอนนี้ยังไงอาลีอาลี อ้าวเคนโอ้โหยังได้บอลเข้าไปดาวดัม มาเน่ มาเน่ ออกครับ ลิเวอร์พูลได้ทุ่ม มาเน่ทุ่มไกลมาข้างหลัง ใครเปิดข้ามฟากมา โมเรโน โอ้โหโมเรโนอีกแล้วทีนี้ใครถึงก่อนครับโอ้โห บังบอลเลยครับตอนมาที่เดลีอัตลี มาติบ บอลมา เขี่ยวมาได้ที่เฮนเดอร์สัน กูตินโอออกไปเองครับ สองสองนะครับครึ่งแรก ครึ่งหลังมาก็อย่างเงี้ยวอลเกอร์ติดครับวันยามา เอริกเซนครับ เคน อาลี ออกครับ มิโนเล่ครับ ไคลน์ โอ้ วานยามาครับ ส่งมาเอริกเซน บอลมา บอลมาอ้าวยังไงจุดโทษไม่ได้อ้าว Liverpool ลบไม่ฟาวไม่ฟาวอยู่แล้วครับ อ้าวออกครับ เตะมุมครับตรงนี้ โอ้โหอ้าวมีการเปลี่ยนตัวครับผม เอาโรเบโตเฟอร์มิโนออกครับ เฟอร์มิโนเป็นคนออกครับผมเอาแดเนียลสเตอร์ริชลงมาเล่นแทนครับ เซิร์ฟครับมาเซิร์ฟครับโอ้โหเฟอร์มิโนครึ่งหลังก็ยังไม่ได้ โชว์อะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะครับสเตอร์ริชลงมา ตอนนี้เอริกเซนอ้าวสเปอร์ก็เอากับเขา ทีนี้เป็นลาเมล่าออกครับเอาไม่ใช่แค่ลาเมล่าเอาอาลีออกด้วยนะครับ ส่งโอโนมากับชาร์เล่ลงแทนครับ อาลีก็ยังเอาออกครับแบบนี้แปลว่าต้องเล่นเกมบุกแล้วครับ แต่โอโนมารู้สึกจะเล่นรับ ใช้ความเร็วแล้วครับ โอเคครับ เอริกเซนเปิดเข้ามา เขี่ยวมาได้ยิงเลยโอ้โห ไหลใจอีกแล้ว เป็นชาเล่ครับจะพยายามยิง ส่งมา คลาย บอลมามาเน่ มาเน่ มาเน่โอ้โหข้างในมิสเตอร์ลิช แต่โอ้โหอุตส่าห์ก็จะพยายามเบรกหลบยังไงครับได้เตะมุมครับทางด้าน Liverpool นันสันจะเป็นคนเปิดมา ส่งขึ้นมา มาดอดัม อ้าวติดพวกกันเองอีกโอ้โห เครียดแล้วครับตอนนี้เอริกเซนสวนขึ้นมา แต่แพ้ครับคาราโนะ แต่ก็ส่งแพ้อยู่ดีครับเคนได้บอลครับยังไงครับ โอ้โหอีกแล้วครับ Liverpool มันยังไงเนี่ยส่งมาให้เคนแล้วโอลงมาเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหแต่เตะมุมนะครับ แผงแล้ว Liverpool ยังรั่วอยู่ครับโอ้โหดูครับลงเป็นตุงเซฟเยอะกว่ายอริอีก แคปหน้าจอนี้เอาไว้อ้าวฟาวครับ Liverpool เสียฟาวครับ ใครจะเปิดเอริกเซนนะครับอ้าวแชลลี่ เข้าไปใกล้ๆส่งสั้นครับ บอลมาเปิดไม่ดีพอสเตอร์ริชได้บอล สวนไปทางฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาวาดาวดัมครับ ซอนมา มาเน่ มาเน่แต่สปีดลิ้นล็อกล็อกเข้ามา มาเน่อีกแล้วครับ วันนี้พลาดบอลครับมาเน่ บอลยาวมา จอโนโนมา โอโนโมะโอโนมา มาแล้วโอ้โหตอนนี้บอลอยู่ที่คลานเคลียร์ไว้ สเตอริช ยังได้บอลอยู่นะครับฝั่งขวามาเน่ ออกอ้าวทีนี้ Liverpool เปลี่ยนตัวครับ ใครบ้างครับสองคนครับลาลาน่ากับมาเน่ครับ ออกครับโอ้โหเอาโอลิกี้ ครับ บิลเนอร์ลงมาเล่นแทนครับ ยังไงนะครับเนี่ย Liverpool เฮนเดอร์สันครับ บอลมาโอลิกี้ครับดีวอก มิลเนอร์ส่งมาเฮนเดอร์สันยิง โอ้โห เรียบร้อย Liverpool ครับ เฮนเดอร์สันยิงโกอย่างนี้ เรียบร้อยเลยครับดูครับ โอลิกี้ครับ super sub ส่งมาให้มิลเนอร์ส่ง super sub หลองรอบให้โอ้โหเฮนเดอร์สันยิงข้ามฟากไปลงตะข่ายฝั่งตรงนู้นเลยครับ เรียบร้อยครับ สามสองครับ Liverpool เฮนเดอร์สันครับไม่ยาเชื่อจะยิงได้ครับ มาครับ park the bus แล้วตอนนี้ Liverpool มาเล่นบีบแล้วครับ นาเซอร์แชทลี่ มา คายวอลเกอร์ บอลมามาแชทเล่ ส่งมา เคนเคนยังไง Liverpool แค่อุดตรงกลางเอาไว้นะครับเคนโอ้โหออกกรอบครับ ลงเป็นตุง ส่งครับ คาวัน โมเรโน อ้าวติด ไฟเรานำกูตินโย อ้าวติด วอลเกอร์ครับ ยังไงครับ ส่งมา แค่ บีไว้เฉยๆครับ อ้าวติดยังไงยิงวันยาโอ้โหวันยามา เขาเจ็บสามนาทีเช่นเคยครับ ส่งมา อ้าวติด ส่งให้ประตูคืนครับส่งคืนให้ประตู อ้าวติดเคเรียบร้อยโอ้โหสามสามครับ Tottenham Hotspurs ตีเสมอสำเร็จครับ เป็นเบอร์ของเชนด้วยครับโอ้โห Liverpool เล่นพลาดไปเล่นยากเองครับ โอ้โหอาจจะจงเขียนว่าผมอาจจะจงใจเล่นให้ Liverpool แพ้เปล่าครับคือมันบีบอย่างนี้ต้องไปตั้งหลักใหม่ครับทีนี้พอผมจะยิงเปิดแล้วมันพลาดไงครับ คือไม่ได้จงใจจะเล่นแพ้นะ โอ้โห อย่างนี้ Liverpool เสียฟอร์มเลย เปิดอย่างนี้ Liverpool ไม่รอดแล้วครับ คงเสมอครับ ทุ่มมา จะจบเกมตรงนี้แหละครับจบครับ Liverpool เสมอสเปอร์ สามสาม ครับอย่างที่ไม่ควรเสมอเลยเอาละต่อพิเศษโดนจุดโทษมา ครับเรามาถึงโซนโดนจุดโทษแล้วเทคนิคก็คือเราจะให้คนโดนจุดโทษที่เก่งที่สุดมายิงคนละท้าย อย่างสเตอร์ริชคนที่
ต้องสร้างคนเป็นของขวัญกันดูเรื่องมาอีบอก
ครับ Liverpool จะเตะจุดโทษกับสเปอร์ คูตินโญ่เตะก่อน คูตินโญ่เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ ฟิลิปเป้คูตินโญ่แฮร์รี่เคน ไปยิงข่มขวัญศัตรูกันเลย มินโยเล่จะรับได้หรือไม่มินโยเล่เซฟจุดโทษเก่งอยู่แล้วนะครับโอ้โห ผู้พิทักษ์ขาดคำครับเรียบร้อยครับมินโยเล่ เฮนเดอร์สันยังไง เฮนเดอร์สัน ยิงไปทางเรียบร้อยครับ สองหนึ่ง ครับ ชาเล่ครับ กับมินโยเล่ครับ อย่างที่บอกครับอะไรเซฟไม่เก่งมินโยเล่เซฟจุดโทษเก่ง โอ้โหเรียบร้อยครับ ไวนัลดัม ไวนัลดัมยิงเรียบร้อย สามหนึ่ง ครับผม ไดเออร์ จะผ่านมิโนเล่ไปหรือไม่ เอริกไดเออร์วิ่งมาโอ้โหเรียบร้อยสบายสบายครับ โอริกี้ครับ ยิงโอ้โหเข้าสบายเลยครับ มันตัดสินกันตรงนี้นะครับ ถ้าวองเย็นยิงไม่เข้าจบเกมเลยนะครับ วองเย็นไปทางไหนโอ้โหเรียบร้อยจินโยเล่เซฟครับอย่างนี้แหละครับวินโยเล่ครับโอ้โห ฮีโร่ชัดๆครับ ชิมงลงเป็นตุงอย่างจุดโทษเขาก็ไม่ตรงนะ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยชิมงมินโยเล่ครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ
Of the game.
I'm back.